อย่าแยกที่นั่งนะ
เอามานะ เอาเอาเตาก่อน
เตาก่อน
เอาไป
Slow slow ครับ
ทั้งหมดนี่นะ เนี่ย ก็อุณหภูมิตรงนี้มันหยิบเจ็ดถึงสามสิบ กุดง่ายเรื่อยๆนี่เตาบัว ไม่เหมือนกัน อันนี้ลี่ อันนี้กลม ไข่แดง ลงไปกันเลยกัน จริงๆมีไล่องค์เนี่ยนี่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 ถ้าเรียกดีๆนี่ก็มี
เลยข้าวนู้ถึงโซลหยุดมา
แค่นั้นครับ
เอาที่ว่า
อืมชัดเลยเป็นชั้น
ตัวนี้เมียตัวนี้ผสมกันแล้วมันก็
F three lah, one three lah.
流帽子不用
One three 啦。
来你这里。
เหมือนเหมือนเหมือนจริง
ในรถตัวจะมี
Number one。Number。
<laughs>